ข้างหลังพวกเธอ อะไรข้างหลังอ่ะ
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
นางเงือกน้อยลอยไปลอยมา ตกชั้นบนเป็นลูกเป็นล่าง ตกชั้นล่างเป็นหมูเป็นหมา ตบหน้าตบหลัง ตบพร้อมพร้อมกันยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เฮ้ยเสียงอะไรวะน่ารำคาญชะมัดเลยวะ
เฮ้ยนั่นเสียงผู้หญิงนี่ เฮ้ยเล่นอะไรอ่ะ ติ๊งตองจังเลย เราไปหาทางแกล้งดีกว่า
เนี่ยแกล้งเดินทุกวันอ่ะพวกนี้ไม่กลัวเราหรอก
เฮ้ยบิวแล้วจะแกล้งไงอ่ะ
อ๋อ รู้แล้วตามข้ามา เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเพื่อน
ก็กลัวไงไม่รู้จักหรอเพื่อน เฮ้ยเอาไปแกล้งพวกเราดีกว่ากรี๊ดแตกแน่นอน
ไปไปไป กรีดอะไรอ่ะ เฮ้ยอยู่เลยนี่นะพวกผู้หญิง
สีหน้าพวกนี้ เดินไม่ได้จะเจอของดี
พวกผู้หญิงกลัวอะไรเหรอพอเราจะแจกของดี
ไม่ใช่ไม่ใช่
ข้างหลังพวกเธอ
อะไรข้างหลังอ่ะ
แพตตี้ให้ฉันเอาโดรนออกมาทำไมเนี่ย ฉันถามคำนึง
โอ้ยเนี่ยกุ๊กกุ๊กฉันได้ข่าวมาว่ามีผู้ใหม่มาอยู่ท้ายปากซอยหมู่บ้านเรากุ๊กกุ๊ก
ผู้ใหม่เหรอ
ใช่ อุ้ยเขาบอกว่าวันๆนะเอาแต่ใส่เสื้อฮู้ดปิดหน้าปิดตามองไม่เห็นแต่ว่าคนข้างบ้านบอกว่าหล่อมาก
อุ้ยจริงเหรอแสดงว่าใส่ฮู้ดแล้วก็เป็นเพื่อนบ้านใหม่ของเรา
ใช่ ใช่กุ๊กกุ๊กเนี่ยฉันเลยจะชวนเธอมาส่องดูเขาซะหน่อยอยากเห็นหน้าแบบเต็มๆอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวอันนั้นใครอ่ะเฮ้ยเฮ้ย กรี๊ดกันทำไมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเรียกก่อนนะเด็กๆโอ๊ยหยุดก่อนหยุดก่อน เกิดอะไรขึ้นอ่ะเป็นไรคะ มานี่เร็ว เป็นไรอ่ะ
พวกเราต้องหนีค่ะพวกเราต้องหนีค่ะ
หนี
หนีอะไรเหรอคะ
โอ้ใช่
หรือว่าหนีผู้ชายใส่ฮู้ดอะ
จะบ้าเหรอ
หนีอะไรมานะคะ
ปีศาจหมีแพนด้าค่ะ
แล้วรูปร่างลักษณะเขาเป็นยังไงอะ
หัวดำตาดำ
เฮ้ย ปีศาจหมีแพนด้าเหรอเฮ้ย
กุ๊กกุ๊กหรือว่ามันจะเป็นผู้ของฉันน่ะหัวดำขอบตาเขาอาจจะดำเพราะเขานอนดึกไง
ปีศาจหมีแพนด้าเนี่ยนะ แล้วยังไงต่อคะ
รีบไปกันเถอะกลัว
อ้าว อุ้ยอย่าพูดไม่จบเลยแพตตี้ฉันว่าเราต้องไปบินโดรนดูแล้วแหละ
เออด่วนเลยกุ๊กกุ๊ก
เรื่องของในหมู่บ้านคืองานของเรา
ใช่เรื่องผู้ชายก็งานของฉันเหมือนกัน
ไป แพตตี้เรามาบินโดรนกันอ่ะฉันตั้งพิกัดโดรนไว้ตรงบ้านสุดท้ายของหมู่บ้านนะ
เริ่มเลยกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยแล้วจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย จะใช่หรือเปล่านะ เริ่มบินแล้วนะ เฮ้ยดูที่ทางลมด้วยนะแพตตี้ขวา เฮ้ย
แสดงว่าทางนี้ดีกุ๊กกุ๊ก
ทางขวาโอเค
ขวา
เฮ้ยเดี๋ยวนะทางขวาคนโดนเป็นไรอะ เฮ้ย เฮ้ย นั่นใครอะแพตตี้
หรือว่าจะเป็นปีศาจหมีแพนด้าที่น้องบอกอะกุ๊กกุ๊ก
ปีศาจหมีแพนด้าที่ไล่เด็กเนี่ยนะ
ใช่
เดี๋ยวนะตาโตดำๆเหรอ
ตาดำๆหัวดำๆ
เฮ้ยมาดูกันต่อเฮ้ยแล้วยังไงมันกำลังวิ่งไล่เด็กสองคนอะเด็กผู้ชายสองคน เฮ้ยแล้วทำไมถึงวิ่งไล่อะ เฮ้ยหรือว่าวิ่งไล่จับกันแบบว่าเล่นแบบตบแปะอะแบบว่า วิ่งซ่อนแอบอะแพตตี้
เดี๋ยวนะกุ๊กกุ๊กฉันน่ะคุ้นๆเด็กผู้ชายสองคนนี้อ๋อ เนี่ยสองคนนี้มันเป็นเด็กไม่ดีกุ๊กกุ๊ก เมื่อวันก่อนอะโยนงูใส่ฉันกุ๊กกุ๊กฉันตกใจหัวใจเกือบวายตายอะรู้ไหม
โยนงูเลยเหรอ
ใช่งูปลอมอะ
ตกใจหมดนึกว่าน้องกล้าจับงูจริง
จะบ้าเหรอ
วันหลังนะบอกให้จับงูจริงมาเลยแล้วเราจะเอาลวดไปทำอาหาร
อุ้ยฉันก็ไม่ใช่กินของแปลกขนาดนั้น
เราไปดูกันต่อดูกันต่อ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอตัวปีศาจหมีแพนด้ามันกำลังวิ่งไล่เด็กอะเฮ้ยแต่เด็กก็วิ่งหนีนะ
เฮ้ยฉันว่าสมควรโดนแล้วแหละกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยแต่ว่าน่ารักเหมือนกันนะแต่ฉันว่า ปีศาจหมีแพนด้าทำแบบนี้มันไม่ถูกนะไปแกล้งเด็กได้ไงอะ
เอาก็เด็กมันอาจจะไปแกล้งปีศาจหมีแพนด้าก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยตอนนี้กำลังวิ่ง เธอเชียร์ใครอะฉันอะเชียร์น้องๆเชียร์เด็ก
ๆเอาฉันอะเชียร์ปีศาจหมีแพนด้าอยู่แล้วกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยแล้วทุกคนล่ะทุกคนเชียร์ใครถ้าคิดว่าเชียร์เด็กๆให้กด1ถ้าคิดว่าเชียร์ปีศาจหมีแพนด้าให้กด2ลืมทิ้งคอมเมนต์นะเรามาดูกันต่อเฮ้ยแพตตี้ เฮ้ย ตอนนี้นะพิกัดโดรนของเรากำลังจับภาพไอ้ปีศาจหมีแพนด้ากำลังวิ่งไล่เด็กเฮ้ย เฮ้ย แล้วเด็กก็ ล้ม แพตตี้ฉันว่าไม่ได้การละ ฉันว่าหมีแพนด้าเนี่ยต้องเป็นคนไม่ดีเราต้องไปแจ้งความ
เธอห้ามไปแจ้งความเด็ดขาดนะเดี๋ยวให้ฉันคนนี้จัดการเองกุ๊กกุ๊ก
เธอจะจัดการยังไงเหรอแพตตี้
เธอลืมแล้วเหรอฉันคือใคร แพตตี้ขยี้เกียร์จัดการเองกุ๊กกุ๊ก
โอ้ยแพตตี้เฮ้ยปีศาจหมีแพนด้าสุดหล่อ